กราบสวัสดีชาว YouTube Facebook ไอจง ไอ จี ตุกตง TikTok เหี้ยหยังแล้วแต่เนาะเออนี่ก็พบกับ BEN ZaNG อีกเช่นเคยอ่ะวันนี้เราสิมา Reaction อ่าเพลงอ่าเป็นเพลงลาว เพลงลาวคือเก่าแหละเนาะเป็นเพลงลาวเป็นเพลงของไอของ GX ทู กับ T'jame เนาะเออเป็นเพลงผลงานเพลงใหม่เนาะเอาได้ออกในวันที่อ่าสิบห้าเนาะเออสิบห้าเดือนหกเดือนนี้แหละอืมซึ่งยอดวิวก็สามแสนกว่าอ๋อมือเดียวโคตรคักเลยว่ะยอดวิวโคตรหลายขนาดอืมชื่อเพลงกะชื่อเพลงว่าเจ้างามได้แม่ได้แต่เนี่ยแม่เนี่ยพ่อบ่ได้เออเป็นจังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะไปกันเลยอืมนี่ทีมงานลูกเขยใส่มอง <laughs> โอ้
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด
เอวีได้เรื่องเนาะ สวยวิวแบบธรรมชาติ
สนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไทยนามากินขี้หอยน้ำกั
จี เอ็กซ์ทูยังอ่ะโอ้ พากันไปหาปูหาปลา <laughs>
นมาอยู่กับอ้ายบ่ลาไอ้บ่ได้มีของขังแต่ว่าไอ้นั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวรรค์ตัวคนนี้สิแพงน้องถึงไว้เป็นบ่ใส่มองแต่ว่าฐานะไอ้มันจนถ้าบ่สนไอ้คงจำเป็นต้องชกท้อ
อืม
งยินดีต้อนรับเข้าสู่เพลง GX ทู ไออยากให้เจ้าว่าเพลงนี้ไอ้นั้นจีบเจ้าอยู่มาอยู่กับไอ้นั้นมีแต่มันมันมันถ้าพอเจ้านั้นมาตามก็มีแต่ลันลันลันเย่เพราะแถวนี้ไอ้นั้นจะเป็นประจำไม่เสือเลยบ่พอของเจ้านั้นคงจะตามบ่ทันเอ๊ะแต่ว่านั้นไอ้บ่ได้สงสัยแค่อยากจะรู้ว่าจะเป็นลูกไผเพราะเจ้างามบาดใจงามลายงามลายเอามา
อ๋อ จีบสาวอะฮะ
baby ไปเก็บบรรยากาศที่บ่หรูหราไปเก็บบรรยากาศอยู่ที่เที่ยงนาอากาศดีดีลาลา
โอ้ คักเนาะเพลงนี้เนาะ
เจ้าบ่ต้องฮับถ้าพอเจ้าโทรมาคำสุภาพเพิ่นว่าไก่งามย้อนคนแต่ว่าเจ้า
ม่วนนะ อืม
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด สนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันมาอยู่กับอ้ายบ่ลา
กา เจ้าเนื้อบ่ลา
ไอ้บ่ได้มีของขลัง แต่ว่าไอ้นั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวรรค์ตัวคนนี้สิแพงน้องถึงไว้เป็นบ่ใส่มอง แต่ว่าฐานะไอ้มันจนถ้าบ่สนไอ้คงจำเป็นต้องซบท้อง
ฟังคักๆมาแบบฟังแบบซิลๆยาม ก่อนนอน เออ นอนหลับสบายฟังเพลงแบบนี้เนาะ
ไปบ่ล่ะ จะไปกับอ้ายสิพาไปกินปิ้งปลาสิพาคนดีไปย่างลอทงนาหาปูหาปลา
สไตล์อาร์ แอนด์บี เถียงนา
ปลาปลารับเปล่าสิพาน้องคนงามสูดอากาศธรรมชาติแสนงามกว่าเมืองยมราช
ท่อน เอ่อ
ที่เว้ามาอ้ายบ่ได้โปรโมทและมันคงจะดีถ้าหากว่าน้องยังโสดอ้ายอยากเข้าไปทักทายอยากย่างเข้าไป say hi เพราะเจ้าน่าฮักบาดใจ
ค่อยน้อย เค ทู พี ค่อยนะฮักฮักเจ้าอีหลีให้ไปเลยทั้งใจฟรีๆขอเพียงเจ้าสนใจอ้ายแน่ตีคนดีอย่าพอไปมีภัยเพราะว่าอ้ายยังท่าเจ้าอยู่ใดยังคงฮักและบ่เคยเปลี่ยนใจ
คอยนั้นยังท่า
ไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม
เจ้า มาเจ้านั้นเจ้านั้นงามได้แม่
่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด สนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันไก่งามย้อนคนแต่เจ้านั้นงามได้แม่จึงแม่นว่างามแท้แท้เจ้านั้นเป็นลูกผู้ใด
มองบ่ลา ลูกผู้ใด
สนใจมาอยู่กับเบาใส่มองบ่ลาเดี๋ยวอ้ายสิพาไถนามากินจีหอยนำกันมาเจอกับอ้ายบ่ลา
เจ้าใหญ่ อ้าย บ่ลา
ไอ้บ่ได้มีของขลัง
อ๋อม่วนว่ะ
แต่ว่าไอ้นั้นมีพลังที่จะเฮ็ดให้เจ้านั้นได้ขึ้นสวรรค์ตัวคนนี้สิแพงน้องถึงไว้เป็นบ่ใส่มอง
นั่นเดือละ
แต่ว่าฐานะไอ้มันจนถ้าบ่สนไอ้คงจำเป็นต้องซบท้อง
อ่า เพลงนี้ก็จบลงไปเนาะสำหรับเพลงเจ้างามได้แม่นะเออเพลงชื่อเพลงเจ้างามได้แม่ของทีมงานอ่ะลูกเคยใช่มองพันแหละเพลงนี้เป็นอ่ามีห้องสองคนสองไอ้น้อง GX2 กับอ่า T'jame uno เออซึ่งถ่ายทำอยู่ที่บ้านของเขาเองเนาะอยู่เราเป็นคนท่าแขกอะอยู่ที่เมืองยมราชแต่บ่ฮู้จักบ้าน <laughs> เออฮู้จักบ้านเกิดจักชื่อบ้านหยังไงเพลงใหม่แล้วฮะก็ออกในหนึ่งมื้อสามแสนวิวแล้วคนเบิ่งถึงว่าหลายพอสมควรเนาะคนดังคนดังใน YouTube แล้วก็แอป TikTok เนาะเป็นคนดังคนหนึ่งล่ะระดับหนึ่งเออซึ่งมันที่เฮา reaction กันแบบความหมายคือคืออ่าเจ้างามได้แม่แบบว่าข่อยนี่มักเจ้าหลงมักเจ้าเป็นหยังเนาะเออบ่แม่นว่าข่อยนี่แบบเว้าไปเว้าลิ้นเว้าหยังข่อยเว้าแท้พอข้อยเห็นเจ้าแล้วเจ้างามอืมเจ้างามได้แนวแม่หั้นนะเออข่อยเห็นทีเดียวข่อยก็เฮ็ดให้ข่อยหลงรักเฮ็ดให้ข่อยแบบอยากได้เจ้าเอออยากได้เจ้ามาคู่ครองอยากได้เจ้ามาอ่าเป็นอันคนของใจเออเป็นคนของใจอิหยังก็ว่ากันไปเนาะอ่าเพลงนี้ความหมายมันก็มีแต่เท่านี้แหล้วเนาะอ่าคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เนาะอ่าอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์อ่ากดแชร์กดติดตามให้แหน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ react คลิปเพลงต่อไปเนาะมื้อนี้เราก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ